มหากาพย์อีแก่นาตยาโอเคเริ่มเริ่มเกมมาแล้วก็ไปวัดกับอีแก่นาตยาทีมนู้น อีแก่มึงตายกูตัวจริงมึงตัวปลอมผู้ชายตัวจริงอีควาย ตายไปเลยอีควาย จริง เดินไปแบบสวยๆไปฆ่าคีป อีหานี่นานเกิดจังเลยกูจะได้ตัวมันต่อโอเคตีป้อมตีคลิปควายตัวเล็กกูตัวใหญ่กว่าอย่าโดนหนีกูนะไม่ไม่ใช่ โอเคตีต่อไป
มันเด็กก็ได้
ไม่ใช่ตีต่อไปตีต่อไปรออีนาตามา
ตาตายะ
แต่แย่
มีคนแบบว่า
อีแก่เด้
อีเกีย
อีแก่ นานมาจังกูตัดแล้ว นี่มันมาแล้ว มึงตายอีสัตว์ตายไป แรงแหงหอยตายฮ่าฮ่าอีนาคอดมาไม่อีควายไม่ไม่ไม่มึงไม่ทำหลังแห่งกูเล็ดนาตายควายฮ่าฮ่ากูกลับก่อนนะกูเลือดเหลือน้อยแล้วกูจะไม่บวกแล้ว ไอ้มึงด่ากูอีกแล้วนี่อีโมจิโชว์ไปแล้วหนึ่งกลุ่มฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอเคต่อไปเราก็เดินออกของอะไรไม่รู้ ของเพียบเลย แอนจังโอเคเดินไปต่อเลยจะเล่นกลางวันนี้มากับไอ้ฟอยไอ้ควายโง่ มึงสิควายอีดอกมึงว่ากูทำไม กูผิดอะไรวะ ไม่ได้ด่าฉันพูดเล่นโอเค มาวัดกับกูอีควายตายสีพลังแห่งหอยหอยกูเหม็นกลัวหอยมึงหอยกูตายไปอีควายฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หีหูหีหูหู ตีป้อมดีกู มึงมาวัดกับกูอีควายอีฉันนี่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 อ้าวอ้าวอ้าวตัดออกตัดออกจอกเอ้ยมึงมากูแก้แค้นให้ควายตายไปตายฟอเรนมึงรัดมึงไม่ได้หรอกอีควาย โง่ มึงรัดมึงตายแน่นอนมึงด่ากูทำไมอ่ะอีควายอีควายชั่ว ลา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  ตีปอมตีปอมตีปอมไปไอ้นาก่อนมาผู้บ่าวมาหาผู้บ่าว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  เอาหอยกูไปกินเอาหอยกูไปกิน เอาหอยกูไปกิน เอาหอยกูไปกินเอาหอยกูไปกินเอาหอยไปเอาหอยกูไป เห็นไหมหอยกูหอมเอากูไป ควายตกใจหมดนึกว่าจะมาหากู ลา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  ไอ้ควายอ้าว มันเห็นหอยกู ตัดออกตัดออกเดี๋ยวนี้เลยตัดออก ตัดมาตอนจบเลยอีห่าดูเลือดกูเหลือนิดเดียวเลยกูไม่อยากตัดแล้วมันคลิปมันนานเกินเออ โอเคจบเลยไปไปจบเพื่อนไปจบเลยจบจบจบ นี่ฉีดไปได้ฉีดเดี๋ยวตายเง่า <laughs> ตอนนี้คิวกูก็สิบเจ็ดแล้วแล้วก็ชนะไปแบบ easy ตุ้มเห็นไหมชนะเห็นไหม เอ็ม วี พี ก็ไม่ต้องพูดนะของกูอยู่แล้วไปดูกัน โอเค ดูแล้วอ่ะอีฟอร์เลยมันกากคน กากแค่อ่อนแขตานี้ หรอมึงก็พูดแบบนี้แหละเออ เราก็จะไปดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี กูแน่นอน อีดอกนี้ก็ช้าเกินไป เน็ตเราก็ช้ามากเลยนะฮะหมู คลิปนี้ยาวโคตรโคตรโคตรจะยาวเลยโคตรโคตรจะยาวเลยโคตรโคตรจะยาวเลยโอเคแรงกูประมาณนี้แหละเออ อุ้ยได้ เอ็ม วี พี อ้าแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี เลยฮะ โอเคนี่ เอ็ม วี พี ของก็ประมาณนี้แล้วก็นี่ก็คือ damage หรืออะไรไม่รู้ไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บ.